สวัสดีครับสำหรับนะครับบทนี้นะครับบทนี้เราจะทำยังไงกันต่อนะครับ ดูนะครับบทนี้นะครับ เรานะครับบทนี้เราจะมาเขียนเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับ ของโปรแกรมที่เราได้เขียนไว้ในบทก่อนหน้านี้ก็คือมันนับขึ้นอย่างเดียวนะครับ โปรแกรมโดยที่ไม่มีสวิตช์เป็นตัวควบคุมนะครับ ในบทนี้เราจะนะครับเขียนโปรแกรมนะครับ โดยมีสวิตช์เป็นตัวควบคุมนะครับ พอรันมาแกรมมาปุ๊บนะครับ มันก็จะหยุดอยู่เป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับ พอเรากดปุ่ม start stop ลงไปนะครับปุ๊บนะครับทำไมครับมันก็จะเริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆนะครับปุ่ม start stop ตรงนี้นะครับ มันจะเริ่มนับไปเรื่อยๆนะครับ พอเรากดปุ่ม start stop นะครับ พอกดปุ่ม start stop อีกทีปั๊บนะครับ มันก็จะหยุดนับแล้วก็คงตัวเลขไว้ว่ามันนับถึงไหนนั่นเองนะครับ พอเรากดอีกทีปั๊บมันก็นับต่อจากตัวเลขนั้นไปอีกทีหนึ่งพอกดอีกทีหนึ่งปั๊บนะครับ มันก็หยุดนับเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราจะเคลียร์เป็นศูนย์ศูนย์แล้วก็กดปุ่ม ซี อี นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเคลียร์เป็นศูนย์ ศูนย์เพื่อที่จะเริ่มต้นนับใหม่นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ทำไมครับกดปุ่ม ซี อี นะครับ ตรงนี้นะครับก็เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ ทีนี้นะครับเราจะเขียนโปรแกรมได้อย่างไร ก็เราต่อสวิตช์เอาไว้นะครับ แต่บทนี้เราจะใช้เพียง สอง สวิตช์นะครับ ก็คือ start stop กับ ซี อี นะครับ ปุ่ม start stop ต่ออยู่กับพอร์ตไหนครับ พอร์ตสามขาสามนะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่ม start stop นะครับ ส่วนปุ่ม ซี อี ก็ทำไมครับ ต่ออยู่กับพอร์ตสามขาสองนั่นเองนะครับ เป็นปุ่ม ซี อี นะครับ เราจะทำได้อย่างไรนะครับ เราจะทำได้อย่างไร ก่อนอื่นเราก็ตั้งชื่อขาก่อนนะครับ โดยใช้อะไรครับ ประกาศตัวแปรเป็น s bit นั่นเองนะครับ ก็นะครับ s bit นะครับ อะไรครับ start นะครับเอ่อ stop นะครับ เท่ากับอะไรครับ พอร์ตสามขาอะไรครับ ขาสามนะครับ s bit อะไรครับ ปุ่ม ซี อี นะครับ เท่ากับอะไรครับ พอร์ตสามขาอะไรครับ ขาสองนะครับ ก็นะครับตั้งอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะเช็คนะครับว่าสวิตช์ถูกกดได้อย่างไรนะครับ ก็ถ้าสวิตช์ถูกกดเป็นไงครับ ก็มี logic เป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ถ้าสวิตช์ถูกปล่อยนะครับ ปล่อยสวิตช์ก็จะมี logic เป็นหนึ่ง ถ้ากดเป็นศูนย์ปล่อยเป็นหนึ่ง กดเป็นศูนย์ปล่อยเป็นหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะเช็คว่าถูกกดหรือไม่นะครับ ก็คือเช็คด้วยคำสั่งอะไรครับคำสั่ง if นั่นเอง ถ้า if มันเท่ากับศูนย์ก็ทำไมครับ แสดงว่าถูกกดนั่นเองนะครับ ก็จะใช้คำสั่ง if นั่นเองในการตรวจเช็คนะครับ ทีนี้ใช้คำสั่ง if นะครับ แต่นะครับสวิตช์นะครับ เราถูกกดไปเนี่ย กดเวลาเรากดสวิตช์เนี่ยนะครับ ผมจะกำหนดให้นะครับ ศูนย์จุดสองห้า วินาทีนะครับ ก็คือกดแช่ไว้ ศูนย์จุดสองห้า วินาที มันถึงจะทำงานนะครับ ก็คือเหตุผลที่ต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่านะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าสวิตช์เนี่ยถูกกดลงไปจริงๆนะครับ เป็นเวลา หนึ่งใน สี่ วินาที หรือ ศูนย์จุดสองห้า วินาทีนั่นเองนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าสวิตช์เนี่ยนะครับ ถูกกดแช่ไว้จริงๆนะครับ ถูกกดแช่ไว้จริงๆ ทีนี้จะทำได้อย่างไรนะครับ จะทำได้อย่างไรก็เช็คนะครับ if ถ้าปุ่ม start stop เท่ากับเท่ากับศูนย์นะครับจะให้ทำอะไรนะครับเมื่อปุ่ม start stop ถูกกดนะครับจะให้ทำอะไรนะครับก็จะทำได้นะครับโดยที่เราจะสแกนนะครับสวิตช์นั่นเองนะครับผมจะตั้งชื่อนะครับว่านะครับตรงนี้ว่าในส่วนของโปรแกรมว่านะครับสแกนนะครับสแกนเอ่อสแกนสวิตช์นะครับเอ่อ section นะครับก็ในส่วนของการสแกนสวิตช์นั่นเองนะครับผมจะตั้งชื่อตัวแปรประเภทบิตขึ้นมาตัวแปรหนึ่งก่อนนะครับชื่อว่านะครับ start นะครับ stop นะครับ press นะครับนะครับ id นะครับให้ค่าเริ่มต้นเป็นศูนย์นะครับหมายความว่าอย่างไรครับตัวแปรประเภท start stop id ก็หมายความว่านะครับเมื่อเรากดแช่เกิน ศูนย์จุดสองห้า วินาทีเนี่ยนะครับก็จะไม่ต้องทำผลว่านะครับก็จะไม่มีผลแล้วนั่นเองนะครับก็คือสวิตช์ได้ถูกกดไปแล้ว ศูนย์จุดสองห้า วินาทีนั่นเองนึกออกไหมครับถ้าสวิตช์นะครับถ้าสวิตช์นะครับถูกกดไปเกิน ศูนย์จุดสองห้า วินาทีปั๊บก็แสดงว่ากดสวิตช์แน่ๆแล้วนะครับก็ให้ทำไมครับให้ให้ตัวแปรนี้ก็เซตตัวเองอย่างนี้นะครับทีนี้ผมจะเอาตัวแปรนี้มาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรนะครับตอนแรกนะครับตอนแรกผมก็นะครับคำสั่งสแกนสวิตช์ก่อนนะครับสแกนปุ่มอะไรครับปุ่ม start stop ก่อนนั่นเองนะครับสแกนยังไงครับก็ใช้คำสั่ง if นะครับก็ถ้าถูกกดก็มันก็จะมี logic เป็นศูนย์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ if อะไรครับ if นะครับ start นะครับ start stop เท่ากับเท่ากับอะไรครับศูนย์นะครับทำไงครับเมื่อ start stop เท่ากับศูนย์ก็คือแสดงว่าถูกกดนั่นเองนะครับ and and อะไรครับ and start นะครับ stop นะครับ press นะครับ id นะครับ id เท่ากับเท่ากับศูนย์ด้วยเนี่ยให้ทำอะไรครับให้ทำอะไรนะครับให้ทำอะไรนะครับให้ทำอะไรครับให้ทำอะไรก็นะครับอะไรครับเอ่อเอาเป็นว่า time นะครับผมจะตั้งชื่ออีกตัวแปรหนึ่ง time press นะครับ time press เท่ากับอะไรครับ time ตัวมันเองนะครับ time press ทำไมครับบวกไปหนึ่งนั่นเองนะครับบวกไปหนึ่งแล้วก็ if ผมก็ตั้งนะครับ if อะไรครับถ้า time time press นะครับ time press ทำไมครับมากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสองห้า วินาทีก็คือเราเราต้องทำไมครับต้องเช็คว่ากดแช่ไว้เกินเอ่ออย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งในสี่วินาทีหรือ ศูนย์จุดสองห้า วินาทีเนี่ยนะครับมันถึงจะทำงานนั่นเองก็คือจึงถือว่าปุ่มนี้ถูกกดลงไปจริงๆนั่นเองนะครับทีนี้เราต้องกดแช่ไว้ ศูนย์จุดสองห้า วินาทีนะครับเรา interrupt ครั้งละ ห้าพัน microsec นะครับทีนี้นะครับเรากดแช่ไว้ ศูนย์จุดสองห้า วินาทีนะครับเรากดแช่ไว้ ศูนย์จุดสองห้า วินาทีนะครับก็คือจะต้อง interrupt กี่ครั้งครับครั้งละ ห้าพัน microsec นะครับ ห้าพัน microsec นะครับ เราต้อง interrupt กี่ครั้งครับ ก็คือนะครับ ห้าสิบ ครั้งนั่นเองนะครับ ห้าสิบ ครั้งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้ก็คือถ้ากดแช่ไว้เกินเท่าไหร่ครับ ห้าสิบ ก็คือ ห้าสิบ นั่นเองนะครับ ก็คือตรงนี้ก็คือคอมเมนต์ไว้นิดนึงว่าเอ่อถึง ศูนย์จุดสองห้า วินาทีหรือยังนั่นเองนะครับ ถูกกดถึง ศูนย์จุดสองห้า วินาทีหรือยัง ถ้าถูกกดแล้วทำไงครับ ถ้าถูกกดแล้วทำไงครับ ตรงนี้ ถ้าถูกกดแล้วทำไงครับ ถ้าถูกกดแล้วก็ clear time press นั่นเองนะครับ clear time press เพื่อที่จะนับในการถูกกดครั้งถัดไปนะครับ ให้เท่ากับศูนย์แล้วก็ทำไมครับเอ่อ start stop press ไอ ดี ก็ทำไมครับ เท่ากับ หนึ่ง นั่นเองก็คือนะครับ start stop press ไอ ดี เนี่ยให้เข้าใจเสียใหม่นะครับว่ามันเป็นตัวป้องกันการกดแช่นะครับ ก็คือถ้าเรากดแช่เกินสองเอ่อ ศูนย์จุดสองห้า วิเนี่ยนะครับ ก็คือถือว่านะครับเรากดปุ่มนี้ครั้งเดียวนะครับ ก็คือถ้ากดแช่เกิน ศูนย์จุดสองห้า วิเนี่ยนะครับ ก็ทำไมครับ ก็คือจะถือว่ากดอยู่ ปุ่มนั้นได้ถูกกดแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือ start stop press ไอ ดี เท่ากับ หนึ่ง นะครับ start stop press ไอ ดี เท่ากับ หนึ่ง แล้วก็เป็นไงครับ เอ่อ นะครับ ก็ผมจะให้นะครับ เท่ากับ start นะครับ ไอ ดี นะครับ ผมจะสมมติตัวแปรขึ้นมาอีกตัวแปรหนึ่งเท่ากับนะครับ เท่ากับ เอ่อ ตรงกันข้ามของตัวมันเองนะครับ start ไอ ดี นะครับ เท่ากับตรงกันข้ามของตัวมันเองนะครับ เท่ากับตรงกันข้ามของตัวมันเองนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็เท่านั้นเอง ทีนี้นะครับ ทีนี้ ทีนี้ถ้า start stop ทำไมครับ ทีนี้นะครับ ถ้า start stop ไม่ถูกกดก็คือเป็นหนึ่งนะครับ ก็นะครับ else ตรงนี้นะครับ if นะครับ ก็คือถ้าตรงนี้มันถูกกดนะครับ ถูกกดและอะไรครับ และ start stop press ไอ ดี เท่ากับศูนย์ทำไมครับ ก็ให้ทำในวงเล็บนี้ก็คือทดเวลาไปนั่นเองนะครับ ทดไปเวลาไปเรื่อยๆ จนถึงเท่าไหร่ครับ ห้าสิบ ครั้ง หรือ ศูนย์จุดสองห้า วินาทีนั่นเอง แล้วก็ให้ทำตัวตัวนี้นะครับ ให้ทำตัวนี้ เดี๋ยว start ไอ ดี นะครับ งง ใครงงไม่ต้องงงนะครับ ก็คือเป็นตัวควบคุมการทำงานของอะไรครับ ของ section นี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ตรงนี้เราจะเอามาใช้ได้อย่างไรนะครับ เราก็บอกนะครับ section นี้ if อะไรครับ start ไอ ดี เท่ากับ เท่ากับ ศูนย์ทำไงครับ ถ้า start stop ไอ ดี เท่ากับ ศูนย์ ก็คือยังไม่นับนั่นเองก็คือให้ return แต่ถ้ามันเท่ากับ หนึ่ง ก็ทำไมครับ ก็ให้ทำในตรงนี้นั่นเองนะครับ start ไอ ดี จะเอาไว้ควบคุมตรงส่วนนี้นะครับ ส่วน start ไอ ดี เคลียร์แล้วนะครับ ก็คือเอาไว้ควบคุมตรงส่วนนี้นะครับ ถ้ามาเจอปั๊บ มาเจอปั้ง ปุ่มยังไม่ถูกกดเลยนะครับ ก็ให้เจอคำสั่ง return ก็ return ไปไหนครับ return กลับมา main นั่นเองนะครับ แต่ถ้า start ไอ ดี เป็นหนึ่งปั๊บ ก็ให้ทำตรงส่วนนี้นะครับ ให้ทำตรงส่วนนี้นั่นเอง นั่นเองนะครับ ตรงนี้ start ไอ ดี เคลียร์นะครับ หวังว่าคงเคลียร์นะครับ ต้องเคลียร์นะครับ ไม่ใช่นะครับ ทีนี้ถ้า if ตรงนี้ละครับ ก็ start stop ไอ ดี เนี่ยนะครับทำไมครับ เท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็ start stop press ไอ ดี เนี่ยเท่ากับศูนย์ด้วยก็ให้ทำในวงเล็บนี้ ก็ทดเวลาไป ศูนย์จุดสองห้า หลังจากนั้นพอครบพอแน่ใจว่าถูกกดแล้วนะครับ ก็คือเกิน ศูนย์จุดสองห้า แล้วทำไงครับในวงเล็บนี้ ก็นะครับให้ time press เนี่ยเคลียร์ตัวเองเป็นหนึ่งไอ้โทษนะครับ time press เนี่ยเคลียร์ตัวเองเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ให้ start stop press ไอ ดี เนี่ยเท่ากับหนึ่งก็ทำไมครับก็ ก็คือเป็นตัวบ่งชี้ว่าได้ถูกกดไปแล้ว ศูนย์จุดสองห้า วินาทีแล้วนั่นเองนะครับ ถูกกดไปแล้ว ศูนย์จุดสองห้า วินาทีแล้วนั่นเองนะครับ ตัวแปรนี้บ่งชี้ไว้ก็คือต้องการจุดประสงค์อย่างนั้นนะครับ ก็คือเอ่อต้องการเป็นตัวบอกว่ากดแช่ไปเกิน ศูนย์จุดสองห้า วินาทีแล้วนะ ก็โอเคนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ทำไมครับ start ไอ ดี ก็ เอ่อตรงกันข้ามของตัวมันเองก็จากหยุดอยู่ก็ให้เริ่มนับ ถ้านับอยู่ก็ให้หยุดนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับทีนี้แต่ทีนี้นะครับถ้า start stop ทำไมครับ เอ่อนะครับเท่ากับ เท่าเท่ากับหนึ่งให้ทำอะไรครับก็คือแปลว่าสวิตช์ยังไม่ถูกกดนั่นเองนะครับ ถ้า start ทำไมครับ start เอ่อ stop นะครับปุ่ม start stop เท่ากับเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งทำไมครับถ้า start stop เท่ากับหนึ่งก็คือแสดงว่ายังไม่ถูกกดนั่นเองนะครับ ให้ทำไมครับ ก็นะครับให้เคลียร์นั่นเองนะครับเคลียร์อะไรครับเคลียร์ start เอ่อ stop press ไอ ดี นั่นเองนะครับ เคลียร์ทำไมครับ เคลียร์เป็นเคลียร์ว่านะครับก็เคลียร์เคลียร์เพื่อที่จะให้บ่งชี้ว่ายังไม่ถูกกดนั่นเองนะครับ ก็คือยังไม่ถูกกดไปเกิน ศูนย์จุดสองห้า วินาทีนั่นเองนะครับ แต่ถ้าถูกกดเกิน สองจุดศูนย์จุดสองห้า วินาทีแล้วทำไมครับให้มันเท่ากับหนึ่งนั่นเองในวงเล็บนี้นะครับ แต่ถ้ามันเมื่อไหร่ที่ start stop ไอ ดี เนี่ยนะครับเป็นไงครับ เป็นเป็นหนึ่งมี logic เป็นหนึ่งหรือไม่ถูกกดเนี่ยยังไงก็ต้องเคลียร์ start stop press ไอ ดี นั่นเองก็คือเป็นตัวบ่งชี้ว่ายังไม่ถูกกดเลยนั่นเองนะครับ ถ้าถูกกดแล้วทำไมครับก็นับเวลาตรงนี้นะครับ นับเวลาตัวนี้จนกว่าจะเท่ากับ ห้าสิบ หรือ ศูนย์จุดสองห้า วินาทีนั่นเอง แล้วก็ให้ทำตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ให้ time press เท่ากับศูนย์ก็คือตัวทดเวลาตัวนี้ก็เคลียร์เคลียร์เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ทำไมครับ แล้วก็ start stop press ไอ ดี เท่ากับหนึ่งก็คือเป็น เอ่อให้เท่ากับหนึ่งตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นตัวบ่งชี้ว่ากดเกิน ศูนย์จุดสองห้า วินาทีแล้วนะนะครับ ก็คือเป็นเป็นตัวบ่งชี้ว่ากดเกิน ศูนย์จุดสองห้า วินาทีแล้วนะ แล้วก็กดจริงๆแล้วนะ เพราะว่ามันเซตตัวเองเป็นหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ start ไอ ดี เนี่ยตรงกันข้ามจากตัวมันเอง จากที่อะไรครับ จากที่หยุดนับอยู่ก็ให้เริ่มนับ จากที่กำลังนับอยู่ก็ให้หยุดนั่นเองนะครับ start stop ไอ ดี ตรงนี้เราจะไปควบคุมตรงไหนครับ ไปควบคุมตรงนี้นั่นเองนะครับ ถ้ามันเป็นศูนย์ทำไมครับ ก็ให้ return กลับไป main โดยที่ไม่ไม่ได้ทำส่วนนี้นั่นเอง แต่ถ้ามันเป็นหนึ่งทำไงครับ ก็เงื่อนไขนี้ก็จะไม่จริง มันก็ทำตรงส่วนนี้นั่นเอง มันก็นับนั่นเองนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นนั่นเองนะครับ Start ไอ ดี clear นะครับ start stop press ไอ ดี clear นะครับ เพราะว่านะครับ start stop press ไอ ดี เนี่ยนะครับ เป็นตัวบ่งชี้ว่าถูกกดเกิน ศูนย์จุดสองห้า วินาทีแล้วนะนะครับ มันก็จะเซตอะไรครับ ตัวเองเป็น หนึ่ง นั่นเอง เราก็ให้มันเท่ากับ หนึ่ง นั่นเอง พอปล่อยสวิตช์เป็นไงครับ start stop press ไอ ดี ก็เราก็ให้มันเป็นศูนย์ใหม่นั่นเอง เพื่อที่จะเช็คใหม่นั่นเองว่าถูกกดเกินจุด ศูนย์จุดสองห้า วินาทีหรือยังนะครับ ก็ถ้าปุ่ม start stop เท่ากับ หนึ่งทำไมครับ ก็ start stop press ไอ ดี เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ให้อะไรครับ ให้ time นะครับ time press นะครับ ให้ time press เท่ากับเท่าไหร่ด้วยครับศูนย์ด้วยก็คือเคลียร์ตัวตัวทดตรงนี้นั่นเองว่านะครับ ก็คือเคลียร์ตัวทดเพื่อที่จะทำไมครับ เพื่อที่จะทำไมครับ เพื่อที่จะนับเริ่มนับใหม่นั่นเองเมื่อมันถูกกดนั่นเองนะครับ หรือมี logic เป็นศูนย์ตัวนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้เชื่อมด้วยเครื่องหมายและนะครับ และก็คือต้องใส่เครื่องหมายอย่างนี้ สอง ครั้งนะครับ ในเครื่องในเครื่องในคำสั่ง if เท่ากับก็ต้องใส่ สอง ครั้งนะครับ เท่ากับก็ต้องใส่ สอง ครั้งนะครับ ก็คือทั้ง สอง เงื่อนไขนี้นะครับ ก็คือเงื่อนไขนี้กับเงื่อนไขนี้นะครับ เป็นจริงถึงจะทำในวงเล็บนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ครับ หวังว่าตรงนี้น่าน่าจะเคลียร์นะครับ ทีนี้ if นะครับ ถ้าถ้าสวิตช์ทำไมครับ ถูกกด แล้วก็ทำไมครับ ยังถูกกดไม่เกิน ศูนย์จุดสองห้า วินาทีเนี่ย ให้ทำไมครับ ก็ให้ time press ทดไป หนึ่ง ทดไป หนึ่ง เรื่อยๆนะครับ พอเข้าวงเล็บนี้มันก็ time press ก็จะทดไป หนึ่ง ทดไป หนึ่ง ทดไป หนึ่ง นะครับ ทดไป หนึ่ง เรื่อยๆนะครับ พอถึง ศูนย์จุดสองห้า วินะครับ ก็คือ if วงเล็บนี้นะครับ มันก็เข้ามาทำในวงเล็บนี้นะครับ ก็เคลียร์ time press เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ทำไมครับ ให้ start press ไอ ดี เท่ากับ หนึ่ง ก็คือเป็นตัวบ่งชี้ว่าอะไรครับ เมื่อมันเท่ากับ หนึ่ง ก็กดถูกกดแช่เกิน ศูนย์จุดสองห้า วินาทีแล้วนะ แสดงว่ากดแช่จริง ๆ แล้ว พอจดแช่จริง ๆ แล้วก็ทำไมครับ ให้ start ไอ ดี เท่ากับตรงกันข้ามของตัวมันเองนั่นเอง start ไอ ดี เราไปควบคุมตรงส่วนไหนครับ ก็ควบคุมลงส่วนนี้นั่นเองนะครับ ถ้ามันเป็นศูนย์ก็ให้ return กลับไป main แต่ถ้ามันไม่เป็นศูนย์ก็ทำไมครับ ให้ทำในคำสั่งส่วนนี้นั่นเองนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้า else ตรงนี้ล่ะ else ตรงนี้เป็นไงครับ ก็นะครับ ตรงนี้เราเขียนไว้นิดนึงนะครับว่าถ้า else นะครับ else go to อะไรครับ ผมจะตั้งชื่อว่า display นะครับ display ผมจะตั้งชื่อตรงนี้นะครับว่าเอ่อ display เอ่อ section นะครับ ตั้งชื่อเอ่อตัวแปรยาวหน่อยนะครับ ก็คือนะครับ ไม่ใช่ตัวแปรนะครับ เป็น label นะครับ ผมจะตั้งชื่อตรงนี้นะครับ dis อะไรครับ display นะครับ section นะครับ section นะครับ ผมจะตั้ง label ไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ถ้า else ล่ะทำไมครับ else ก็เป็นไงครับ go to display section นั่นเองนะครับ แต่มันสั้นนิดเดียวเองที่จริงไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ แต่ผมจะเขียนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็นะครับ ตรงนี้ก็ else ทำไมครับ go to display section นะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็เท่านั้นเอง แล้วก็ตรงนี้ก็เขียนนะครับว่า go to display section พอทำอะไรครับทำคำสั่งนี้คำสั่งนี้เสร็จก็เจอคำสั่ง go to display section มันก็มาทำตรงนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ พอทำ start id เสร็จก็ทำไมครับ go to display section มันก็จะมาทำตรงส่วนนี้นั่นเอง ก็คือส่วนนี้เป็นส่วนของที่การสแกนสวิตช์นั่นเองนะครับ ก็คืออย่างนั้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ลอง compile นะครับ ตัวแปรตัวแปรไหนเราที่เรายังไม่ประกาศมันต้องขึ้น error มาให้เราเห็นนะครับ ดูนะครับ มันขึ้น error มาแล้วนะครับ time press นะครับ time press เราใช้แค่เท่าไหร่ครับ ห้าสิบ เองนะครับ ก็ประกาศเป็น unsigned char นะครับ ก็คือเป็นอะไรครับ ต่อจาก i ก็ได้นะครับ เป็น time press นะครับ time press นะครับ ค่าเริ่มต้นเป็นอะไรครับ เป็นศูนย์นะครับ ตัวตัดไปครับ start id นะครับ ผมจะให้เป็นตัวแปรประเภทบิตนะครับ ก็นะครับ ผมก็ตรงนี้ก็ได้นะครับ start นะครับ id นะครับ ค่าเริ่มต้นเป็นศูนย์ก็คือหยุดนับก่อนนะครับ พอมันเป็น หนึ่ง ก็จะเริ่มนับนั่นเอง รู้ได้ไงนะครับ ก็รู้ได้ตรงนี้นะครับ ถ้ามันเป็นศูนย์ทำไมครับ ก็ return กลับไป main ไม่ได้ทำตรงส่วนนี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้ามันเป็น หนึ่งทำไมครับ มันก็ทำตรงส่วนนี้มันก็เริ่มนับนั่นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ compile ใหม่ครับ ครับศูนย์ error ศูนย์ warning แปลว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ เพราะฉะนั้นลองอะไรครับ ลองลองนะครับ ลอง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  simulate ดูก็ได้นะครับ เอ่อเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ อธิบายมาก็นานนะครับ ตัดนะครับไฟล์นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ บทหน้าเรามาพบกันนะครับศูนย์ error ศูนย์ warning แล้วนะครับ ตอนเรา compile นะครับ ก็แปลว่าใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวบทหน้าเรามาจะมา simulate กันนะครับ บทนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ